เบลล่าโพสต์รัวๆยิ่งโสดยิ่งสวยลุคนี้ปังมากเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ยังคงความสดใสไว้อยู่เสมอสำหรับเบลล่าราณีแคมเปญหลังจากที่กลับมาโสดเจ้าตัวก็มุ่งโฟกัสไปที่การทำงานและการให้เวลากับครอบครัวอย่างเต็มที่ล่าสุดเบลล่าก็ได้โพสต์รูปรัวๆลงอินสตาแกรมส่วนตัวโดยเป็นการโปรโมทสินค้าในแต่ละแบรนด์ที่เธอเป็นพรีเซนเตอร์ซึ่งแต่ละรูปนั้นบอกได้เลยว่าทั้งสวยแซ่บและมีความน่ารักสดใสด้วยและเมื่อได้ย้อนกลับไปดูโพสต์เก่าๆในอินสตาแกรมที่เจ้าตัวเคยเก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆระหว่างอดีตคนรักเวียร์ ศุกลวัฒน์ตอนนี้เจ้าตัวก็ได้ลบภาพคู่ทั้งหมดออกจากอินสตาแกรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเหล่าแฟนคลับก็บอกว่าเจ้าตัวนั้นทำถูกแล้วจบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ